สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องพากินพาแอ่วอยู่เนาะจ้ะเนาะ เมื่อกี้ก็ไปเที่ยวงาน ก็สิมาเบิ่งพ่อใหญ่อ้วนได้หยังมากินแหน่เนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่อ้วน
สวัสดีครับ
ปาด
ได้ปลาทูมาตัวเบ้อเร่อเลย
เมี่ยงปลาทูพี่น้อง
ตัวละ120 บาท
อีพ่ออีแม่ปลาทู น้ำจิ้ม น้ำจิ้มห่อเมี่ยงผักเนาะจ้ะเนาะ ผักเพิ่นก็แถมมาให้
เอาเลยเดี๋ยวขอตัวกิน
อิหยังอีก
น้ำเก๊กฮวย
ดู ในงานเขาก็มีน้ำเก๊กฮวยขายบ่
งานบ่มีหรอก ก็ซื้อข้างนอกไป
<laughs> พี่น้อง นี่นำเสนอ พ่อใหญ่อ้วน ย่างลิ้วลิ้วลิ้ว ข่อยว่ามันสิซื้ออันเกาลัดให้ข่อย ข่อยเห็นเขาหมุนติ้วติ้ว บัดได้มา ได้บักบก ได้บักบกคั่วมาสู่ข่อยอีกล่ะ ได้บักบก ของหากินยากเพิ่นว่า เกาลัดมันหากินง่ายเพิ่นว่า คนแถวไอ้ คนทางเหนือน่ะอ้ายเนาะ เอามาขายเนาะ
นั่นแหละ
เอามาบักหลายเลยแหม อันนี้ก็ข้าวหลามพี่น้อง เพิ่นทุบมาแล้วเนาะ หน้าหนาวแล้วคิดอยากข้าวหลามแบบบ้านเฮาเนาะ แต่มันก็บ่มี นี่แหละ ได้มาส่ำนี้แหละพี่น้อง แนวกิน ของหลายหลาย บ่ฮู้จักสิกินหยังเนาะอ้ายเนาะ พ่อใหญ่อ้วนนี่ได้น้ำเก๊กฮวยบ่สนใจเฮาเลยเด้อ
พอดีวันนี้มีบอลเตะครับ วันนี้วันอาทิตย์
อ๋อ อ้ายสิเบิ่งบอลบ่
นั่นน่ะ ดูบอล
พี่น้อง ได้ของคาวแล้วก็ต้องได้ของหวาน ครบเซต ผัวข่อย ขนมหูช้าง
เราก็ควบ
เบ้ยเนาะ พี่น้องมากินนำกันเด้อ ขนมพ่อใหญ่อ้วน ข้าวปิ้ง
หั่นเขาดังไฟ เขาเอาพริกไปจี่เนาะ
จี่เฮ็ดหยัง
จี่ไว้นะกะ มันหอมพริกจี่อะ
กรอบหอม บ้านข่อยเอิ้นขนมหูช้าง เป็นเด็กน้อยนี่เห็นเขาปิ้งอยากได้ อยากได้ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา ก็สิเคยกินอยู่แล้วว่าเนาะ บางพื้นที่ บางหม่องบางบ่อนก็สิมีคล้ายๆ กันเนาะจ้ะเนาะ ขนม เอิ้นบ่คือกันเนาะ แต่ว่าทางบ้าน พากินพาแอ่วบ้านนี่จะเอิ้นขนมหูช้าง มันใหญ่ แบบ ปลาทูก็โตใหญ่ โตบักใหญ่เลยมัน คือสิมันอยู่ดอกเนาะอ้ายเนาะ
บ่เคยหันน้ำปลาทูตัวใหญ่นะ ส่วนมากมันตัวน้อยเดียวอะ
ของกินนี่พี่น้องเอ้ย ย่างบ่ทั่วพู้นแหละ มันมีเสียงเพลงเสียงหยังเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายๆ คนก็แน่น โอ้ย เหี่ยแตกสะๆ ย่าง พ่อใหญ่อ้วนก็ตาดีดี เหลียวไปเห็นบักบกขั่ว <laughs> เฮาละเหลียวแต่เบิ่ง เบิ่งแต่เกาลัก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ ก็สิกินเมี่ยงปลาทูกับในบักบกเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆ ม่วนๆ มากินนำพ่อใหญ่อ้วนเด้อจ้าเด้อ พู้นเสียงน้ำสมุนไพรอืออาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ